ทุกครั้งที่เราเห็นข่าวข่าวนี้
เลิกกินเพราะข่าวนี้เลยเขาใช้ปากแกะอะไรเธอ
เขาใช้ปาก
และนี่คือการ เลาะขาไก่ World Championship นี่คือการชิงแชมป์โลก ครั้งแรก ห้าวิครับ สิบวิไปแล้วครับ ทั้งทำการครับเรารู้จัก ตีนไก่ หรือเล็บมือนางใช่ไหมครับ นี่คือวัตถุดิบชั้นยอดของหลายๆเมนูแต่ทุกครั้งที่เราเห็นข่าวข่าวนี้
ครับ
เลิกกินเพราะข่าวนี้เลย
เราก็จะรู้สึกกังวลใจ วันนี้รายการจะลบล้างความกังวลใจนี้ด้วยกระบวนการผลิต เล็บมือนางที่ถูกสุขอนามัยครับ เชิญครับ
นี่เขาทำไงครับเขาใช้ปาก
เขาใช้ปากแกะอะไรเธอข่าวอ่ะโอ
เหรอ
้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นลินค่ะ อายุ สี่สิบเอ็ด ปี มาจากจังหวัดลพบุรีค่ะ
อ
สวัสดีค่ะริน
ืม
ค่ะ
เมื่อกี้เห็นในข่าวเนี่ยเรานั่งอยู่ข้างๆเขาหรือเปล่า <laughs> นั่งรูดอยู่หรือเปล่า
ก็เคยเห็นแต่ในข่าวอะค่ะ เคยเห็นในคลิป แต่ว่าจริงๆไม่เคยเห็นนะคะ
ครับจริงๆเขาทำกันยังไงอะ
อ๋อ
ที่ทำกันมันจะมีอุปกรณ์นะคะ โดยใช้เป็นครีมปากแหลมที่จะแกะแกะกระดูกออกอะค่ะ
อืม
อืม
คนที่จ้างเราทำเนี่ยคือคือเป็นโรงงานหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ เขาเป็นโรงงานผลิตเล็บมือนางโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อ
เขาก็ จะต้มมาให้เราเรียบร้อย เราก็มีหน้าที่ที่ไปรับเอามาค่ะ แล้วก็เอามาแกะที่บ้านนะคะ
อืมแล้วจริงๆอยากถามว่าเริ่มต้นอาชีพนี้ได้ยังไงฮะ
มีคนที่บ้านนะคะ แถวบ้านเขาทำก่อนนะคะ ปกติแต่ก่อนเนี้ยทำเกษตรกรกับแฟน หมดเวลาเก็บเกี่ยวแล้วก็ไปทำงานโรงงานมั่ง ไปรับจ้างทั่วไปมั่งเนี้ยค่ะ
ปลูกอะไรอะครับ
เป็นอ้อยกับมันสำปะหลังค่ะ จ้ะ
อืม
แล้วทีเนี้ยมาระยะหลังๆอ่ะ มันก็ประสบภัยแล้งอะค่ะ
อืม
ผลผลิตก็ไม่ได้เท่าที่ควรเนาะ
ครับ
ก็เลยเห็นเขาทำมีรายได้ทุกวันก็เลยไปถามเขาอะค่ะ
อืม
ทีนี้เขาก็พาไปฝึกทำไปหัดทำกับเขาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เลยลองทำอยู่ถุงหนึ่งประมาณสิบโลอะค่ะ
ครับ
ยากไหม
ก็ลองแกะตอนแรกๆก็ยากค่ะ เพราะว่า กระดูกหลุดมั่งแล้วนิ้วเขาขาดมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่สวย มัน มัน มันไม่ครบอะค่ะ
อื
อื
ม
ม
ครอบครัวอยู่กันกี่คนคะ
สี่คนค่ะ มีพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนค่ะ
อ๋อก็คุณรินกับสามีแล้วลูกอีกสอง
ใช่ค่ะ
อ่าลูกกี่ขวบแล้วคะ
คนโตอายุสิบแปดค่ะ คนเล็กอายุสิบขวบค่ะ
อืม แล้วเนี่ยงานงานนี้มันสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ทั้งหมดไหมฮะ
มันก็ คือมีกินมีใช้ไปวันๆนึงอะค่ะ แต่มันก็ไม่ได้พอมีเก็บอะไร ก็คือบางทีทำไร่เนี่ยค่ะ เราก็ต้องไปกู้หนี้นอกระบบมามั่ง แล้วกู้กู้ธกสมั่งอะค่ะ
อืม ครับ
เคยมีความรู้สึกเหนื่อยท้อบ้างไหมคะ
ก็ถามว่าท้อไหมบางทีก็ท้อเหมือนกันแต่ว่าเออมองเห็นหน้าลูกแล้วก็คืออยากทำให้ลูกอ่ะมีเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะคือไม่อยากให้แบบว่าเหมือนแม่ที่มาต้องลำบากนะคะ
ครับ
ก็หวังอยากให้ลูกเรียนสูงๆแล้วก็มีอนาคตที่ดีกว่ากว่าที่จะมารับจ้างเขาทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ลูกๆเขารับรู้ไหมเขาเขาเคยได้ออกไปช่วยงาน
ใช่ค่ะคนโตนี่จะออกประจำค่ะ
โอ้น่ารัก
เวลาช่วงเรียนออนไลน์นี่ก็ไม่ค่อยได้นั่งเรียนเหมือนคนอื่นนะคะก็คือไปรับจ้างกับแม่ด้วยแล้วก็เอาโทรศัพท์ไปเรียนออนไลน์ไปด้วยจ้ะ
โอ้โห
โอ้น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
ลูกดีจังเลยค่ะ
อืม
ดีจังค่ะอ่ะงั้นวันนี้มาคงจะมาแสดงความสามารถในการเลาะกระดูกไก่
ครับ
ใช่ค่ะ
ออกมาให้ครบสี่นิ้วสวยงาม
ครับ
ใช่
นะคะ
เราจะได้เห็นวิธีที่
ค่ะ
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องแล้ว
ใช่ค่ะ
จะได้กลับไปกินต่อได้นะคะ
ครับผม
แล้ววันนี้ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็อยากได้ทุนการศึกษาไว้ให้ลูกต่อไปสักก้อนนึงค่ะแล้วส่วนเรื่องภาระหนี้สินน่ะเดี๋ยวแม่ก็รับจ้างทำงานแล้วก็ส่งเขาไปเรื่อยๆอะค่ะส่วนเงินตรงนี้ก็จะเก็บเอาไว้ให้ลูกค่ะ
อืม อืมนะครับ
ความแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญครับ
สวัสดีครับริน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่มารายการนะครับ
ค่ะ
วันนี้เชื่อว่าหลายคนจะสบายใจขึ้นเมื่อเห็นรินสาธิตการทำเล็บมือนาง จริงๆแล้วไอ้กระบวนการทำที่รินทำกับการใช้ปากในการแกะเนี่ยรินว่าอะไรเร็วกว่า
ก็น่าจะเป็นใช้อุปกรณ์มากกว่าค่ะใช้ครีมนะ
คือถูกสุขลักษณะก็เร็วได้
ใช่มันถูกสุขลักษณะด้วยค่ะ
เรามาดูกันว่า
แล้วมันก็ปลอดภัยด้วยค่ะ
วิธีการที่รินทำนั้นทำอย่างไร ทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์ครับ
แล้วแล้วหนังที่มันกรอบๆอย่างเงี้ยเนี่ยมันกรอบเพราะอะไรคะเพราะใช้
อ๋อที่มันกรอบๆก็คือเอาไปผ่านกรรมวิธีกับทางโรงงานแล้วอะค่ะเขาถึงให้ปลอดภัยอีกทีหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ
น่าจะเป็นลวกแบบ
ท่านผู้การครับถ้ามองจากมุมบนลงมาเนี่ยจะเห็นว่าเขามีเลขอยู่ครับคือตีนไก่หรือว่าเท้าไก่เนี่ยมันจะมีนวดอยู่สี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรินยกขึ้นมาสักเท้าหนึ่งได้ไหมครับในภาพก็จะเห็นว่าเขาจะมีข้ออยู่วิธีการทำก็คือการนำกระดูกออกจากตัวหนังเขา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้รินสาธิตก่อน
เป็นวิชาชีพเลยนะเนี่ย
นี่โอ้โหนี่เขาบิดครับเขาบิดด้านข้างอ๋อบิดแล้วกระดูกจะหลุดออกจากหนังครับนี่คือกระดูกทีละส่วนนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันต้องแยกออกมาเป็นอย่างนี้เหรอครับ
คือต่ออันนี้เราก็ต้องต้องทำแบบนี้ จนหมด
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ครบแล้วค่ะ
นี่ นี่คือครบเนาะลินครับ
เหมือนเดิม
สวยงาม
ผมผมขออนุญาตใช้มือนะครับขออนุญาตใช้มือ
เลย
เอ่อเนี่ยครับท่านกรรมการครับ เขาก็จะไม่มีกระดูกแล้ว
ครับ
คือผมทำการตรวจสอบว่าไม่มีกระดูก
อ่า
ไม่มีกระดูกแล้ว
ครับ
คือถ้าเราเห็นกระบวนการแบบนี้ก็แสดงว่าเราสบายใจได้เวลาเราบริโภค
เออ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยำ
อ่า
ขาไก่
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นซุปเปอร์เนี่ยถ้าแบบนี้ก็ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
สะอาดไม่ต้องกังวลใดๆนั่นแสดงว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากังวลกันอาจจะเป็นส่วนน้อย
ใช
ลิน่ครับนี่คือการสาธิตเนาะพี่ซุปวางไว้ตรงนี้ก่อนนี่คือเลาะแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้กรรมการซึ่งต้องบอกลินก่อนว่าลินอาจจะ อาจจะไม่เร็วเท่าเขาเพราะว่าคนคนนี้เป็นแชมป์ทุกทุกวงการ
จ้ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวงการกีฬา
เยาวชน
วงการศิลปะวงการดนตรีวงการการเล่นพื้นบ้าน
ครับ ครับ
เขาคือเบอร์หนึ่ง ในวงการ
ค่ะ
ลินพอจะเดาออกไหมว่าพี่ซุปพูดถึงใคร
น่าจะเป็นคุณหอยไหมคะ
พี่หอยครับ
อันนี้ อันนี้ผมอุตส่าห์ปกปิดเยอะๆเลยนะฮะว่าผมไม่อยากให้ใครรู้ว่าผมมีความสามารถหลายๆด้านนะฮะ
จังหวะนี้พี่ต้องมาแสดงให้โลกได้รับรู้ครับว่าพี่เก่งทุกอย่าง
ได้ฮะได้ฮะ ทุกอย่างฮะ
ถุงมือนี่จำเป็นต้องใส่ไหมครับ
ก็ใส่ค่ะเพราะว่ามันจะได้เกาะถ้าไม่ใส่มันจะลื่น
อ่าพี่ครับถ้าพี่ใส่ถุงมือมันจะเกาะครับ
ครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
จ้ะ
อ่ะมาสิ
จ้ะ
นี่ครับ
เออ ทั้งหมดสิบสองจึกพี่ สิบสองจึก
สิบสองจึกให้ผมทำเลยใช่ไหม
ทำเลยพี่
นี่ไง
ออกไหมฮะ
หนึ่ง
โอ้เก่งพี่
อันนี้แหละอันนี้แหละ สอง
พี่มันออกมาเป็นหนังเปล่า
นี่
อ๋อมีกระดูกนะ
มีกระดูก
อ่าอ่า
นี่ นี่ครู
นี่มันทั้งอันเลยวะพี่
ออกมาทั้งดุ้นเลยครูเอ้ย โอ้โห
คุณลินครับ
นี่
ถ้าตอนจบแล้วเนี่ยครับสมมติว่าเหมือนกับนิ้วเราขาดไปครับทำให้ชิ้นนั้นเสียราคาไปหมดเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะมันจะเสียราคาค่ะ
เอ๊ะพี่หอยครับ ผมว่านิ้วมันหลุดออกมาหมดแล้วนะครับพี่หอยครับ
โอ้ย
แกกำลังผ่าตัดอะไรอยู่ป่ะครับ
จะเหลืออะไรให้เคี้ยวนะพ่อเอ้ย
เออ
มันไม่มันยากคุณซุป
นิ้วขาดหมดแล้วพี่หอย
พี่ผมบอกพี่เลยนะว่า
เออ
นี่แหละคือสิ่งที่รายการอยากจะบอกเพราะว่าเมื่อวานทีมงานทำครับเราจะมีกระบวนการซ้อมก่อนมันไม่ง่ายคือสิ่งที่รินทำได้เราเห็นว่าจังหวะเขาจิ้มดึงจิ้มดึงเนี่ยนี่คือประสบการณ์มากกว่าสิบปี
มันยากว่ะ มันยาก ไม่ง่าย เนี่ยดูสิ ผมดึงไอ้อันสุดท้ายมามันไม่เหลือซากของของเล็บมือนางที่พี่บอกสวยงามเลย
ใช่ใช่ใช่คือ ตรงนี้มันเป็นเรื่องของทักษะแล้วก็ประสบการณ์
ไม่ได้ใช่
ขอบคุณพี่หอยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมท้ารินต่อเลย ทีมงานครับเตรียมโจทย์ต่อไปครับ ท่านผู้การครับและนี่คือการ เลาะขาไก่ World Championship นี่คือการชิงแชมป์โลก ครั้งแรก เราก็เลยบอกว่านี่คือแชมป์โลกเลย
แต่ครั้งเดียว
จัดจัดขึ้นที่ประเทศไทยเลยเหรอฮะ
ไม่เคย จัดขึ้นที่รายการ Super Rep
โอ้ครับครับ
ถ้าหากว่ารินทำได้รินจะได้ครองตำแหน่งแชมป์โลก
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราทำได้เราคือ
แชมป์โลกค่ะ
แชมป์โลก
ชอบที่ส่งมาแล้วก็รับด้วยนะ
ครับ
อุตส่าห์เล่นช่วยพี่ซุป
ดีใจมากผู้ร่วมรายการไปกับเราด้วย
ครับ
เออดีดี
รินครับเดี๋ยวเราจะท้าริน เลาะกระดูกออกมา
จ้ะ
ให้เวลารินเลือกเองเลย หกสิบวิ สามสิบวิ
จ้ะ
ยี่สิบวิ เลือกเท่าไหร่
ยี่สิบวิจ้ะ
ยี่สิบวิหรอ
จ้ะ
ไม่เลือกหกสิบอ่ะ
กลัวไม่ผ่านนะ
กลัวไม่ผ่าน
กลัวไม่ได้ผ่านมาตรฐานของเวทีนี้
อ๋อ
อ๋อ
กลัวว่ามันจะเยอะไปมันมันเสียฟอร์ม มันเสียฟอร์มเราอ๋อเข้าใจแล้ว
ค่ะ
เสียศักดิ์ศรีแชมป์โลก
อ่ายี่สิบวินะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่ซุปมีตัวช่วยให้ให้ลินมีสมาธิอยู่กับตัวเองทีมงานครับขอตัวช่วยครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อคุณซุปต้องปิดตาใช่ไหมฮะเนี่ย
นี่คืออุปกรณ์พิเศษครับพี่หอยเรายืมมาจากโดราเอมอน
เฮ้ย
ที่ชื่อว่า ผ้า
ถ้าอยู่
ปิดตาอยู่กับตัวเอง พอลินปิดตาแล้วนะ
ชอบ
ลินจะไม่มีความกังวลใจใดๆ
จ้ะ
เพราะเราอยู่กับตัวเราเพียงลำพัง
ครับ
ลินครับ
จ้ะ
ลินเอาขาไก่ข้างหนึ่งอยู่ในมือแล้วอีกมือหนึ่งถือครีมได้เลยครับ ลินเอามือวางก่อนเออวางตรงแท่นเราเนาะอ่าเยี่ยมเลยอยู่ตรงนี้นะครับ
จ้ะ
เวลาของเราคือยี่สิบวินะครับลิน
จ้ะ
พร้อมนะครับ เตรียมตัว เริ่มครับ สิบวิแล้วครับ
เร็วเร็วเร็ว สามสองวัน
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเฉียดมาก
โอ้นึกว่าไม่ทันแล้วนึกว่าไม่ทัน
ลินเปิดตาครับ
ค่ะ
เอ้ย
สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าสอง ครับ เรื่องจริงอยู่ตรงนี้ครับนี่คือโจทย์ที่แท้จริงครับ
เอ้า
เราท้าชนะสถิตินี้ครับ
โอ
ท้าช้นะ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าสอง
ค่ะ
ขอลินเร็วกว่านี้
จ้ะ
โอ้
สู้นะ
จ้ะ
สู้เพื่อใครครับ
สู้เพื่อลูกค่ะ
พวกเราครับกำลังใจให้รินด้วยครับ
ผมบางทีก็เร็วมากนะ
รินปิดตานะครับเราต้องการชนะสถิตินี้ครับ แล้วก็เอามือลงมาสัมผัสที่ปุ่ม อ่าโอเควางมือเลย อ่าได้แล้ว รินพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พวกเราครับนี่คือการทำลายสถิติ สิบเก้าจุดเจ็ดเก้าสอง ครับ พร้อม เริ่มครับ ห้าวิครับ สิบวิไปแล้วครับ สิบห้าครับเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเวลาไม่หยุดเวลาไม่หยุดเวลาไม่หยุด
โอ้
เมื่อกี้เราเห็นตรงกันนะ
จริงๆ สิบห้าสิบห้า
ประมาณสิบห้านะ
สิบห้า
สิบห้า
สิบห้านะครับเวลาผมยืนยันว่าสิบห้านะครับแต่ว่า
กดไม่โดน
ลินกดไม่โดนจังหวะไม่เห็นนะครับลินเปิดผ้าได้ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้สิบห้าไป
นี่คือขาล่าสุดนะครับ
สิบห้าวิ่งสิบห้า
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวใน ทางรายการจะดู วี เอ อาร์ อีกทีนะครับว่าเวลาที่เป็นสถิติของแชมป์โลกเราคือเวลาเท่าไหร่ และ วี เอ อาร์ ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าลินทำได้ สิบห้า วินาทีเศษครับเก่งมากครับ สุดยอดครับ
โหเก่งมากเก่งมาก
ลินถ้ามีคนถามเราก็บอกว่าเราคือ
แชมป์โลกจ้ะ
จากรายการ
ซูเปอร์เทนจ้ะ
คุณอย่าถามเร็วสิ
ซุปเปอร์เทน ซุปเปอร์เทนวันเสาร์อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ซุปเปอร์เทนเด็กมาไม่ถึงสิบห้า
อ๋ออันนี้คืออะไร
เราเราเกินสิบห้าแล้วไงแล้วได้บอกใครไหมว่ามารายการเรา
ก็มีแต่แฟนเลย
เราบอกเขามารายการอะไร
ซูเปอร์เทน
เอ่อรายการซูเปอร์เทน
เอาใหม่นะถ้ามีคนถามว่าเราได้แชมป์อะไร
จ้ะ แชมป์โลก
แชมป์โลกรายการอะไรให้เรา
ซูเปอร์วันฮันเดดจ้ะ
Super Hundred มอบให้ครับ แชมป์โลกในดวงใจของเราครับรินครับ ทีมงานครับเชิญครับ เดี๋ยวจบวันนี้แล้วไปซุปเปอร์เทนต่อ
หนูริน
ท่านกรรมการครับวันนี้เรารับทราบอยู่สองเรื่องเรื่องแรกคือการทำเล็บมือนางแบบถูกสุขลักษณะกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องราวของผู้หญิงนักสู้ชีวิตเรื่องราวของรินครับทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณมากค่ะอันดับแรกเพราะคุณว่าชอบกินเล็บมือนางมากๆแต่ว่ามันก็มีความกลัวพอไปช่วงหนึ่งข่าวนู่นนี่นั่นอะไรออกมา พอวันนี้ได้มาเห็นสบายใจค่ะจะกลับไปซอยต่อนะคะซึ่งใครที่ดูอยู่ก็จะได้รู้เลยว่าง่ายกว่าเร็วกว่าปลอดภัยกว่าใช้วิธีแบบที่คุณรินและหลายๆโรงงานทำอยู่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ง้ออยากชื่นชมมากๆเลยนะคุณรินคือ
ค่ะ
เราเห็นทำเยอะมากอะ แล้วพูดไว้คำหนึ่งคืออยากเห็นลูกมีชีวิตที่ดีกว่าเรา ไม่อยากเห็นเขาต้องมานั่งลำบากแบบเราเรื่องหนี้ไม่เป็นไรแม่จัดการเองแม่ทำเองโอ้มันมันชัดเจนแล้วก็ตอกย้ำว่า มันไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าหัวใจของแม่นะ ก็ขอให้ลูกๆที่ดูอยู่ลูกคุณรินหรือลูกในโลกนี้นะคะ จำให้ได้ว่า กว่าเราจะเติบโตมาเนี่ยมีใครบางคนเหนื่อยเพื่อเราเสมอก็ขอให้รักคุณแม่มากๆแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณรินนะคะให้ส่งน้องๆทั้งสองคนไปสู่ฝั่งได้อย่างที่คุณรินตั้งใจค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
พวกเราสามคนให้ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณซุปด้วยค่ะ
ลินครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของลิน เรื่องราวทักษะเรื่องราวของความสามารถและ หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของคนเป็นแม่ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในรินมากนะครับ
ค่ะ
และขอส่งพลังใจขอมอบงบประมาณให้รินใช้ในการดูแลลูกๆในเรื่องการศึกษานะครับ สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รินครับ ความฝันสำเร็จละ มันเป็นความฝันที่ได้มาจากความสามารถที่ยอดเยี่ยมของรินอยากบอกความรู้สึกตรงนี้กับใครอยากพูดกับใครที่สุด
กับลูกสาวจ้ะ
ถ้าลูกอยู่ข้างหน้าเราลูกชื่ออะไรครับ
ชื่อจ๋าจ้ะ
รินอยากจะพูดอะไรกับน้องจ๋าพูดพูดผ่านกล้องนี้ได้เลยครับเชิญครับ
ก็แม่ก็อยากให้ลูกอะเนาะ ได้เรียนสูงๆเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแม่อะ แล้วแม่ก็รักลูกมากถึงจะแบบไม่ได้มีให้เหมือนคนอื่นเขาอะจ้ะ แต่แม่ก็รักลูกนะอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่านี้อะจ้ะ อนาคตก็ก็อยากให้ ให้เรียนไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็ เป็นคนดีของสังคม แล้วก็ให้ เติบโตมาเป็นคนที่ดี ก็อยากให้ลูกได้ดีกว่านี้แม่จะเหนื่อยแค่ไหนแม่ก็ยอมจ้ะเพื่อให้ลูกได้สบายแล้วก็มีชีวิตที่ดีกว่านี้จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แชมป์โลกเล็บมือนางของเรา คุณลินครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมโลกด้วย
ค่ะ
โชคดีนะครับลินขอบคุณนะลินนะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามีอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับนอกจาก YouTube นอกจาก Facebook เรามี ไลน์ โอ เอ นะครับของ Super หนึ่งร้อย ด้วยนั่นก็คือ แอท ซูเปอร์ หนึ่งร้อย ที วี นะครับเราสามารถแอดแล้วนะครับก็สมัครเข้าร่วมรายการกับเราได้หรือว่าเวลาที่เรามีคลิปพิเศษพิเศษก็จะส่งตรงผ่านช่องทางนี้ไปถึงทุกๆท่านนะครับรบกวนฝากแอดกันด้วยนะครับ